สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจี๊ยบเอฟ Channel นะคะ วันนี้เป็นวันเลยวันวาเลนไทน์มาแล้วนะคะ พี่เจี๊ยบไม่ได้ให้ของขวัญพี่เอฟเลย เดี๋ยววันนี้มีของขวัญไปเซอร์ไพรส์พี่เอฟนะคะ แล้วก็มันเป็นคลิปกระแสดังในช่วงวันวาเลนไทน์นี่แหละ ก็เลยได้ไอเดียนี้แหละ เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์พี่เอฟกัน มันเป็นคลิปปลากระป๋องพี่ฟ้าพี่ฟ้าเขากินกันนะคะ ใน ติ๊กต๋อก เดี๋ยวพี่เอฟต้องดีใจแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวไฟพ่อสวยไป
ตัวเอง
ฮะ
กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ใส่ไฟไงเนี่ยติดไฟพวงพวงอะเดี๋ยว
หูสวยจังเลย
เดี๋ยวเขาจะนั่งเล่นแถวนี้เนี่ยแหละ
อ๋อเตงจะอยู่แถวนี้ก่อนใช่ไหม
ถูกต้องจะนั่งเล่นเนี่ยนั่งทำงานตรงนี้
เออ เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงนะ เฮ้ยไฟสวย
เออจ้ะ
เดี๋ยวเขามา นี่ทุกคน เมนูก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขากินง่ายๆเลยนี่นี่ มีแตง มีมะนาว มีพริก แล้วก็มีปลากระป๋องนี่นะคะ พี่เอฟต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆ คือมันต้องดีใจแน่ๆทุกคน แต่เอง ไปไหนอะเห็น ดูดูดู
อะทำไมเหรอ
Happy วันวาเลนไทน์ Day <laughs> ย้อนหลังย้อนหลัง
ดอกกุหลาบกระป๋อง
ย้อนหลัง ย้อนหลัง
ดูดิให้ดอกกุหลาบกระป๋องด้วย
โอ
โอ้เฮ้ยแพงเท่าดอกกุหลาบเหมือนกันนะเนี่ยราคามันก็แพงเท่าดอกกุหลาบเหมือนกันนะเนี่ยแทนปลากระป๋องเนี่ยไม่รู้จะถูกนะ
้ ดีใจไหมดีใจไหม ฮะ อุ้ยแอน อ่ะรอดีใจไหม
ถูก ได้ตั้งสองกระป๋องนู่น
เดี๋ยววันนี้เขาให้ของขวัญเตงแล้วอ่ะเราก็จะทำอันนี้
ทำอะไร
ทำคลิปดังตาม ติ๊กต๋อก ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยคลิปอะไรเหรอ
ปลากระป๋องราดพริกปะ
ปลากระป๋องราดพริก
ไม่ใช่ <laughs> คือเขากินกันดังใน ติ๊กต๋อกเลยอ่ะเออตอนเนี้ย
เหรอโอเค ได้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 
กินปลากระป๋องแบบคือง่ายๆเลยอ่ะ
ดีเนาะเป็นของขวัญวันวันวาเลนไทน์แบบกินได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เออดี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 โอเคมาเริ่มเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
มาเดี๋ยวเนี่ยเขาไปซื้อมามีที่เปิดอันนึงแล้วก็ไม่มีที่เปิดอันนึง
อือ
ฮะ
ทดสอบความแข็งแรงใช่ไหม
ก็เดี๋ยววันนี้ให้เตเป็นคนทำโอเคไหมคะ
ได้ครับมาแป๊บหนึ่งเปิดเลย
ลุย <laughs>
เปิดอันนี้ก็เลยนะดูเนี่ยแล้วจะยากสุดอันนี้
โอ้
เวลาหยิบก็ไม่ดูว่าเขาไม่มีที่เปิดให้อุ้ยจะได้กินไหม
อือหือนี่ทดสอบความแข็งแรง
อุ้ย เปิดง่ายเพียงใช้ช้อนเฮ้ยเปิดเว้นเปิดแล้ว
ไม่ได้ใช้อย่างนั้น
ต้องใช้ช้อนสองเน่
เน่ใช่ไหม
เทเลยเทเลยนี่คนลุ้นให้เทเลย
อุ้ย เฮ้ยโมเดลไม่เคยเห็น
ปลาอยู่ในกระป๋องได้ไงเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่รู้ดูดิ
ไม่รู้
เนี่ยปลามันเข้าไปอัดกันอยู่ในปลากระในกระป๋องหู
มันเป็นพวงไง
มันเป็นพวงเลย
เป็นพวงเลยเหรอ
โอ้ได้แล้วมีกี่ตัวเธอ เฮ้ยมีตั้งหลายตัว
มีห้าตัวทำไมมันลงมาแบบเออคนละทิศคนละทางนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนู้นเด้
เฮ้ยทำไมเยอะอ่ะ เฮ้ยทำไมตั้งห้าตัว
อ เดี๋ยวปลามันเอาไปอัดอยู่ในปลากระในกระป๋องตั้งห้าตัว อ่ะ กระป๋องง่ายๆ ก็ไม่ง่ายอยู่ดีอะไรวะกับการเปิดกระป๋องปลากระป๋องเนี่ย
อันไหน อะไรของเตงวะ ไหน ดูซิกระป๋องนี้มีกี่ตัว เหมือนลุ้นเอาไปชิงโชคเลยว่ะ
เอาแล้วนะมาแล้วครับโอ้โห มีแต่น้ำ หนึ่ง
สอง
สองสามสี่
สี่
สี่ตัว เพราะฉะนั้นนะครับ
ฮะ
เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ว่า
จงซื้อปลากระป๋องที่เป็นแบบช้อนเปิดจะได้ห้าตัว
<laughs> มันไม่เสมอไปเลยเปล่าเต
เออ
ง
อันนี้มันได้สี่อ่ะ
อ้าวต่อไปเธอ
ต่อไปคือทำยังไง
เขาให้โรยพริก พริกป่นจากถุงนั่นแหละ
โรยพริก
ใช่
นี่คือเรากินอย่างคนอื่นไม่ไหวปะ
ก็เอาเฉพาะที่แบบเออเรากินได้
เออ เออเสียงเชียร์มาบอกพอแล้วพอแล้วว่างั้นนะ
เออประมาณอย่างนี้ นะคะแล้วก็
แล้วก็ไงต่อ
แค่นี้ก็กินได้เลยกินกับอันเนี้ยหอมแดงแล้วก็บีบมะนาวใส่ ใส่ปลากระป๋องอะ
บีบอย่างนี้นะบีบไปนะ
ได้ได้
นี่อย่างเงี้ย
เออโหยเปรี้ยว เปรี้ยวเกินไปแล้วเขาเอาแค่นิดเดียวติง
หืม
พ่อ
นิดเดียวนิดเดียว
พ่อรู้ไหมพ่อบีบผิดเมื่อกี้แม่บอกว่า บีบใส่ปลากระป๋อง
ทำอะไรอะหมอ หนักก็กูเอง
นี่ใส่ อ่ะ
เดี๋ยวคนคนบ้านนี้มีใครเต็ม นี่มันเดินมาตั้งไกลเลย
พี่แทนพี่แทนออกกำลังกายอยู่นะทุกคน
มา
นี่นี่นี่
ลองกันนะแล้วต้องกินยังไง
ก็กินกับ กินกับข้าวก็ได้
เหรอ
แล้วก็แตงเออมีผักก็กินไปเลยค่ะ
อะไรนะลองไงนะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีพริกอะพี่ เติมพริกอีกหน่อย นี่
เอางั้นเลย
แน่นอน
เดี๋ยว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 ไปใกล้ๆก่อน ไม่แน่ใจ
สึบ
เตง
นี่
เตง เตงเตงถ้ารักเขามากอะ
น้ำลายแตกแล้ว
ไม่เติมพริกอีกนิดนึง
นี่ก็เยอะแล้ว
อีกนิดนึง
เอาละ ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ หาย
เลิกก่อนตอนนี้
นี่ของขวัญวันวาเลนไทน์เชียวนะเตง
หยุดรักแป๊บนึงก่อนนะ
โอ้เร็วๆ
อืม
โอเคนั่นแหละ
แล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็เอาเอาเอาหอมวางเลยหรือว่ากินหอมตาม
กินยังไงก็ได้ค่ะ
กินยังไงก็ได้ไง
ใช่
นี่เลยเราปึ๊บอย่างนี้ พริก พริกพริกอย่างนี้ไง
พริกพริกเขากัดเขากัดกัด
เขากัดนี่พริกขี้หนูสวนบ้านเรานะ
ใช่ใช่ พริกขี้หนูสวนใช่
ให้กัดเนี่ยนะ
ของเขาก็จะเป็นพริกจินดาหรืออะไรอย่างนี้สีเขียวๆคือเขาหาไม่ได้
อร่อยมากเลยเดี๋ยว
ยังน่ากินได้
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย อืม
อือหือ
อืม อืม
เผ็ดไหม
เผ็ดไหม
อืม ไม่เปรี้ยว
ยังไม่เปรี้ยวอีกอ่ะ
อืม
ไม่เธอเธอเอาตรงข้างใช่ป่ะไม่ได้เอาตรงกลางใช่ไหม
ตั้งแข็ง
อืม อ๋อ อืม เผ็ด
โอ้ เรา
โอ้
อร่อย
เรากินเรากินมะนาว
อ่ะอันนี้คือถ้าเกิดอีกคำหนึ่งคืออันนี้แล้วก็พอตักอันนี้เสร็จปุ๊บ เอาพริกนี้ เอาพริกใส่
เปรี้ยว
นี้ กินแล้วก็กินข้าวตาม
ได้ เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
ไม่พริกด้วย
โอ้ดูเขากินเขาโอ้โหอร่อยแบบ
หืม
พอพริกพริก
อืม แตง แทนกำลังออกกำลังกายอยู่อะแตงไปยั่วแทนเลยดิ
ได้จัดให้คำโตๆเลยนะ
เออ
สึบก็ให้แบบนี้เลยนะ ไม่โหหอมหอม
พี่แทนชอบแบบเฮ้ยออกกำลังกาย
อย่างนี้
แม่พ่ออย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่พริกอย่างนี้เลยนะปึ๊บเติมมะนาวอีกนิดนึงกลิ่นมะนาวจะได้หอมๆไหม
เออเออนั่นแหละ
ไง ยกข้าวไปไปตามมา
ไป ไป
ดูดิดูดินู่นนู่นนู่น
นู่น <laughs> กำลังเลย โอ้ เฮ้ย
กลิ่นปลากระป๋องหรือขี้ฟันวะ เรื่องแกงหอยบอกแม่งหอม
เฮ้ยหอมไหม
วิว วิว วิวนี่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  เสียงแบบ
เฮ้ยแค่ได้กินเร็ว
อุ้ยอุ้ยน้ำลายไหล
แทนน้ำลายนะ
อืม
ก็แทนกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ยพ่อมากินอะไรตรงหน้าแทนเรา
อ่ะออกต่อมาพ่อไปแล้ว
เอ้า แล้วไม่เอามาให้กินด้วยน่ะ
เป็นไงแดงสำเร็จปะ
สำเร็จเดียวแทนแบบอ้าว
เอา <laughs> มาจริงๆด้วย
อะไรวะ
โอ้ยสรุป แกล้งสำเร็จ
นี่นี่นี่ นี่ไม่ต้องใส่อย่างนี้ด้วย นี่นะไม่ต้องใส่อย่างนี้ด้วย
หืม
เฮ้
นะแล้วถือนี่รอไว้
ไหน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 
อ่ะ ตักนี้ปั๊บตักข้าวปุ๊บกินแตงปุ๊บ
โอ้
มันจะอร่อยไง
เชื่อพ่อ เดี๋ยวลองดิ
เที่ยเดียว
อืม
เฮ้ยมันเขี่ยออก
<laughs> อ้าวไม่ต้องมีพริกอันนั้นก็ได้อะลองลอง ตักข้าวกินกินแตงกินแตง เออ
โอ้เป็นไงอร่อยไหม
อืม
โอ
พอแล้วไปออกกำลังกายต่อลูกเดี๋ยวอ้วน
้
อืม
อืมไอ้ลองลุ้นหน่อยดีเดียวไหมไอเดียวว่าแทน
แม่
ว่า
แล้วมันเป็นพิษบ้านเราไม่ใช่ไง
มันหอมไงก็เดี๋ยวก็ชอบไอแทนก็ชอบกินอยู่ไง
พริกบ้านเรามันหอม มันหอม
น้ำพริก เออที่ทำน้ำพริกอีล็อกก็แก๊กอะ
แต่ต้นนี้ไม่เผ็ดแม่ดูแล้ว
ใช่ อ๋อแม่ดูแล้วไม่เผ็ด
แม่ดูแล้วไม่เผ็ด
ก็ไม่ได้กินนี่ ก็ดูเฉยๆไหม
<laughs> แม่ดูแล้ว
ลอง ถือแตงรอเลยกินนั้นกวบแล้วกินแตงตามกวบกวบ งับเออเคี้ยวให้พริกแตก
อืมอืม
อือ
อืมอืม อืมอืมอ่า
เป็นไง
เห็นไหมมันต้องชอบคนคน มันต้องคนกินเผ็ดใช่ไหม
โอ้ขึ้นหูเหมือนกันนะเข้าแก้วหูเลยอะ
อืม
เผ็ดอยู่แต่ก็พอได้แหละรสชาติถึงพริกถึงขิง
เอ้าเธอบีบมะนาวไปแล้วนี่
ถึงพริกถึงปลากระป๋องไม่ได้ถึงพริกถึงขิง
เขาต้องกินพริกด้วยปะ
กินนี่โอ้ต้องใส่ด้วยถ้าถ้า
อืมแม่
เหรอ
ถ้าถ้าไม่ใส่อะไม่อร่อยหรอก
ไม่ครบ ใช่มันต้องให้ครบรส
จริงปะ
ต้องครบรสเลยต้องครบรสเลย
อืม
แมวแดง
เห็นนะ
อืม เป็นไง เคี้ยวให้พริกแตกด้วย แม่แทนติดใจแทนติดใจถือแตงรอไม่เอาแตงช่วยนะ
อือหือ
หูระเบิดอะ
เฮ้ย
อร่อยอะสิ
อร่อยเผ็ด
โอ้โหขึ้นจมูก
อร่อยเผ็ด
เออ
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อร่อย มันก็ง่ายกว่ายำเพราะว่าเวลาเรายำปลากระป๋องเราต้องใส่ตะไคร้
มันต้องมา อ๋อ
เอออันนี้ไม่มีรสชาติตะไคร้กบไงอันนี้มันจะแบบก็เลยแบบพอดีพอดีไงใช่ไหมปกติเรายำปลากระป๋องเราใส่ปลาใส่ใบตะใส่ต้นตะไคร้แล้วก็อะไรนะใบโหระพา
เหรอ
ใช่มันก็จะกบกันอีลุงตุงนางอันนี้ก็เลยแบบว่า มันก็เปรี้ยวสิ เป็นไงล่ะ อือหือ
อืม
อืม
กรุบกรับกรุบ
อันอร่อยอ่ะ
อร่อย โรยอะโรยเฉพาะฝั่งฝั่งเพราะแทนเขากินด้วย <laughs> แทนเขาไม่ได้กินเป็ด
เอ้าลืมกินข้าว
เออ ลองสิลองสิ ลองกินกับข้าวที่จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อืมต้องดีเลยอะ เฮ้ยลืมพริก เต้เขาเห็นเขากัดอย่างเงี้ย
เอาลองลองต้องกัดทำไมพริกเม็ดเราบ้านเราเม็ดหน่อยเดียว
อ่ะ
ของเขาเม็ดใหญ่ เขาพริกชี้ฟ้าแล้วพริกขี้หนูนานข้าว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 คำโตโตโอ้มันต้องอัดข้าวไปเยอะ เอออัดข้าวไปเยอะอันแหละอันแหละ
ทางนี้หน่อย
<coughs> เป็นไง เย็นนี้ไม่ต้องกินแล้วข้าวอิ่ม อิ่มพริก <laughs> กับน้ำ
อร่อยปะ
อ้าวเห็นไหม อร่อยอะเซ
อันเดียวพริกอันเดียว
เหมือนตอนนั้นเลย เหมือนตอนเด็กๆอ่ะกินบ่อย
ใช่แต่ตอนเด็กเราต้องขยำแบบ หม้อใหญ่ แย่งกินเนาะขยำแล้วแย่งกินโอ้โหอร่อยมาก
อือหือ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยไปแล้วครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
บ๊ายบาย